สวัสดีจ้ามาพ่อแม่พี่น้องปองฝ่ายสุผู้สุคนมาเด้อมากินข้าวมาลงแขก
Jag tar jag sen.
ผู้ใดบ่อยากมาก็บ่ต้องมาค่ะ มากินน้ำกัน
Ät nu som växer.
ต่อย
เอาเข้าไปว่ามันเอามา
เล็กไปเอาจานมาเอาอันนี้ใส่ให้พ่อใหญ่อันหนึ่ง
มา เลิกว่าวิดูฮออันน่ะครูบ้าแฮะ
เดี๋ยว
Ja, jag tar sen.
อ๋อเอาแยกไว้
เอาให้เล่าอันหนึ่ง
เซยออะไรไหนบ่ล่ะ
Ja, sen.
เอาเอาใต้ตะ
ไปเอามาเล็กใส่ไปให้พ่อใหญ่
เอากล้องเขาใต้โต๊ะ
อืมแซ่บมาเด้อพี่น้องหิวโมโหหิว
เอาจานน้อยๆนะเธอ
Är jag i vägen för det?
จอ
Ska jag lyfta den?
อยาก
อันนี้ให้ห้าแต่
แม่น
อ่า
โมโหหิว มามาหมูแซ่บหิวจนสั่น
เอาไปว่างให้พ่อใหญ่เอาจะเอาตรงให้เอาตอนใหญ่ให้เล่า
อืม
โอ้ยอันนั้นกรอบกว่าเอาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
โอ้เอาเป็นลิ้นซะเนอกขาไก่เนี่ย
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เออ ไป
อืมวางไว้เตา
แล้วกินบ้านอะไรอยู่บ่
ฮะ
แล้วกิน
อืมแซ่บอือหือ
มีเครื่องงอกก็อยู่
อืมจ้ะ
เอาบ่ถั่วงอกคะ
เดี๋ยว
อืม
เยี่ยมพัน
เอาข้าวก่อน
โอ้สิกินข้าวก่อน
กดบุกเบิบ
แซ่บ
ไม่จะบายอะโรยปัดหนึ่ง
แซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บอยู่เผ็ดจนสั่น
อืม
บ่แพ้หรอกพอดี
มันจะเรือขาไกลเด้อ
อืม
อืม
อืมค่ะ
ยุ่มพุ่งออกมา
ตรงออก
Och barn.
ค็อกเทลอ่ำ
กินก็หมิ่น
โคโคนัทบักมิ่นนั่นเด้
เห็นปะเราเห็นปะอืมเฮ้ย
อืม
นึกว่าเห็ดแนวกินนะซิมน้ำนึกว่าซอสอหย่าง
กันย้อนจะทำให้กินซอส
สีคล้ายกับบ่แหละอืม
เอาก็บ่ทันมาเพื่อนฉันนะ
มาเด้อพี่น้องมามาหิวบ่เอาอะไรยายห้าง กินไปคุยไปตามสไตล์เหมือนเดิมอืมแซ่บลืมผัวนัวลืมสัวอันนั้นเย็นแล้วเอามาอุ่นอีกก็ได้เด้อไหมถึงอะ
อืม มกบ่
เอาอุ่นในเตาอบไหม
ไม่แซ่บ
บ่เอามันบ่ค่อยเผ็ด
แม่นบ่ เอาให้มันแห้งๆมาสวยเธอเอาไปซะเธอเอาไปใส่เตาแห้งๆแซ่บคือ
ยืดเอา
แม่นบ่
หมกเลยไปใส่ไป
อยู่ในหันก็มีอีกอันหนึ่ง
เอาตัวที่มันเปิดเนี่ย
มันจะคือหมกปลาซิวบ้านเฮาเลยแห้ง
อืม มกหม้อแห้งจ้ะ
อืม
มกใบตองแห้ง
หิวจนสั่นพี่น้องเบิ่ง
สั่นยังสั่นโมโห
มกหอหิว
อืม
แซ่บนั่นเด็ก
จ้ะ
ที่แรกว่าสิป่นปลาโอ้ก็คือสิบ่มีเวลาปานนั้นนะวะเลยเอาไก่นี่แหละมันง่ายที่สุด
อืม มาจานอะไรปะ
ฮะเดี๋ยวก่อนรอก่อนอุ้ยเอาหนังเด้อ
อืมคุณน่ะก็ต้องอยู่แม่สัว
มันมีหลายขาอยู่เล็กไก่หาขาบนน่ะ
บ้าบ้าบ้าแม่นปะ
อย่าสิมาจ้องฟังนี่
แพ็คหนึ่งแม่นบ่
อืม
แพ็คหนึ่ง
สองกิโล
อืม
เบสิกป่ะใช่เบสิกป่ะ
แซ่บ
ฮะ
เบสิกไหมเบสิกกันเนาะ
หมายถึง
ไป
ยี่ห้อ
บ่รู้บ่ได้อ่าน
ถ้าเกิดว่าไม้นี่มันจะเหลืองกว่านี้เนาะ
หึ
แน่นๆกว่านี้ปะ
บ่รู้อะ
อืม
เด็กหนังมันแซ่บแซ่บเลย
เหรอ
เมื่อกี้บ่กินหนังเนาะลืมไปอืมบ่กินเนาะ
กินมาละ
เขาลงว่าวันไปเล็กก่อนเป็นมือนี่ซะก่อนมืออื่นจะรถ
ไม่ปะ
กินได้คนละมีตรงสองขา
ขาทองขา
อืม
อืม
หยาดหนังกัน
มันร้อยเอาอยู่จันทร์
อืมพี่ไก่แล้วก็กินหนัง
หนังไก่เราเอาจานนั่น
พี่ไก่มากันจะบอกพี่ไก่แบบพี่ไก่ให้ไอ้เรากินเนี่ย
เพราะว่ามันตุยแล้วไก่มันไม่มีหนัง
รัก อืม
อืม
เป็นเพราะมะนาว
โอ้ยแซ่บ
แซ่บ
ไปปะ
แม่งเจ้าของน่ากินหลายพี่น้อง
อืม
มาข้าจะกินไม่ได้เบ้า
ยืนก่อน
คือบ่นั่งละเล็กนั่งแล้ววันนี้
ไม่ดีละอืมงานอย่ามันทะลุ
บ่แม่นนางบอกว่านางอั่นแน่นก็คือเลยบอกนางว่าตกตกคือว่ายืนเอาเล็กนางยืนเอาเสียนะ
เดี๋ยวแล้ว อืม
นางก็เลยว่าก็เล็กยืนได้ล่ะเพิ่นว่า
อย่ามัน
บ่รู้ไงว่านางยืนคิดว่านางนั่ง
อืม อย่ามันทะลุหลัง อืม
เพราะนางเป็นแม่นไง
อืม
อืมแซ่บ
งามแซ่บ
เอ๊ะเอ๊ะ
ทั้งเผ็ดทั้งอันนี้ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ให้แกก็แซ่บอะดิ ดีแต่บ่มีแนวฮอน
ฮะ
ดี
มันเย็นไปแล้ว
อืม ดีแต่บ่มีแนวฮอนถ้ามีแนวฮอนตาย
ตำบักหุ่งมากินที่หลังกับบ่มีละกินแก้วเอา
นี่อีกเด้ตามมาเปิด
ยัง
อืม
อืม
นางบ่ซีเรียสดอกยำน้ำนางก็เอาดอก
ห่อพร้อม
อืมอร่อยอ่ะห่อได้ไหม
จ้า
ไก่เนี่ยถุงอันถุงสองกิโลสี่สิบเก้าคน
แสดงว่าผมเบสิก
อืม
อืม
บ่หุงยี่หอ
ต้นไม้นี่หาสิบเก้าบ่
เบิ่งความหิวของคนเหลียวบ่เห็น
แม่น
เนาะประมาณ
ถ้าไม่น่ะ50กว่า
อืมหาสิบเก้าเลยล่ะ
มาพี่น้องกินไปคุยไป
ถ้าไอ้เบสิกนะ
ตัวไป แซ่บ
เจ้าเข้มมักจะ
ฮะ
มักจะ
อืม
คือใจคนมักหวาน
อืม
แม่นของหวานๆแซ่บๆแม่นหมูกับหวานไก่กับหวานก็เลยเข้ากันพอดีแต่ว่าคนน่ะบ่ค่อยปานใด
วันเนี่ยมันเสือมันตัดกันนะ
อืม
อืม
คนน่ะเกิน
เอาไปหยังดอกคนเอาหน้าหวานมาใส่มันก็พอดีแล้วล่ะ
อืม
พุ่งจวดๆบั้งไฟแสนอาย
ดับบ่ได้เนาะ
มันเผ็ด
ใครตัวบ่ทั้งกินทั้งไห้
บัง อำปังไฟแสนเขาว่ามันปังไฟล้าน
นั่นน่ะ
อืม
เล็กมากบ่ทันซื้อ
แล้วก็
มาทันตอนที่ว่าอั่นอิหยังก่อน
โอ๊ยขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ
เฮา โตมาฮอดบังไฟร้อย
อ๋อ
แต่ต่อยบั้งไฟแสน
เป็นว่ามันอันกระโปงสิ
อืม
กระโปงสามเหลี่ยมก่อน
แซ่บไม่ได้กินโดนแล้ว
เสียงของเรากินแซ่บ
อืม
นะ
คนคนอืมทางสีเพชรแล้ว
เอาไข่ปะ
เอาถั่วงอกให้แม่มถั่วงอก
ไปบ่
ไปอยาก
เอาไข่ปะ
น้อยหนึ่งเนาะเออเด้อกินแม่นรถหนังบ่ต้องเกรงใจเฮา
กินหมดแล้วนะอืมอะไรเหมือนกัน
เพราะว่า
บอกว่า ย่าง แล้วแบบนี้นะไอ้มันติดตะแกรงเบิดหนังนะ
เพราะว่าหมอบอกแล้วว่า อั่นสำบายใจละ
อืม
บ่มีอิหยังหรอกบ่มีโรคแทรกซ้อนหรอก
ที่แรกนั่นน่ะ อันอันไหนก็ของเจ้าหั่นบ่
อืมเราไปหาหมอมาแล้ว
เช็คสุขภาพเบิดได้สิเพีย
อืม แล้วก็เขาเตือนให้เราไปหาหมอแล้ว
อืม
พวกไขหมอกไขมันอิหยังก็โอเคละ
อ๋อ แม่นหรอก
ไปเช็กสุขภาพบ่
เขาจองได้บ่ให้รู้สึกเขาจองเข้าไปสิเนาะได้
ได้ นั่น
ได้เด้
ได้ได้
อืม
แล้วเฮาเฮายังจองเฮาก็ไปเช็กคือกัน
มา
บ่ได้เช็กสุขภาพดอก ไปเช็กอัน
บอกเขาเลยว่าเราจะเช็กหยัง
อืมแบบว่า อืม
อยากตรวจเพราะว่าอันแม่นเขาเอง อันแม่นอะไรวะคุติโคน่ะเข้าไป
อืม
แล้วพอเวลานั้นเขาก็ไปจองเวลา
อืม
หรือว่าสันเขาก็โทรไปอั่นหม้องอันคลินิกของเรา
ตอนเช้าแล้วอืมได้เขาไอ้ทุกเวลาโทรกลับมาหา
แม่น
ของเฮาเฮา
หาเวลาให้ฮะ
ก็จองอิหยังก่อนเกี่ยวกับพวกฮอร์โมน
อืม
กระดาษทิชชู่
ฮอร์โมนเฮ็ดงานฮอร์โมนฮอร์โมนตกหลาย
นั่นบ่กินยา
เอาอีกว่าแต่บ่เอา
ของมันได้หลาย
เอาอีกอยู่จังหน่อยกำลังแซ่บ
อืม
หิว
อืมเนาะอันถั่วงอกกินก็ข้าวปุ้นเนาะ
แซ่บ
คันสิให้ข้าวปุ้นก็บ่แจ้งล่วงหน้าก่อนเด้อ
อืม
อืม
สิได้เฮ็ดมันยังบ่ได้ซื้อเขา
สามมื้อบ่
โดนอยู่เด้เธอทั่วสิใหญ่ส่ำเนี่ย
แม่นบ่
อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
อันบ่
อากาศมันเย็น
อืม
ปิดฝาไว้ก่อน
เห็นตั้งแต่อันร้านค้ามาขายขายเหยียดตรงว่าสัน
อันนั้นข้าวปูใส่อ่ำข้าวปูใส่เป็นแผ่น
มีเครื่อง
อืม
อืม
เดี๋ยวจะไปเราเด็ดออกอีก
อืม
อันนี้แห้งพอดีเลยพอดีกินมั้งเนี่ย
แม่มันอวบพอดีเนาะ
อืม
แต่ว่าของไอ้ยายเรามาขายเนาะยาวแล้วก็บ่มีหนามเนาะ
เขาเขามักกินแบบนั้น
อืม
คนกินแบบพริกแบบตะเกียบนะ
อืม เออเนาะตายแสดงว่าตัวใหญ่ต้องเอาทิมดินี่
อืม ยูเฝ้า
อันไหนตัวนี้ตัวน้อย
มันสิบ่ได้กินเนี่ยคือกิน
ถ้ายังถ้ายังหาวก่อนมันสิบ่ถ้าจะเอาเทมก่อนมันน่ะตัว
บ่บ่ว่าปีปีที่แล้วนี่เนาะตัวน้อยเนาะตัวใหญ่ก่อนน่ะนั่นไง
อันนั้นทิมได้
เอาหิมแล้วบ่ได้ปลาก็จะหัวลอย
เออ เพราะว่าพี่กิไว้จะเฝ้าถิ่มกะตัวใหญ่ๆนะยังอยู่แต่ว่าตัวน้อยนะยังให้ได้กินให้แบบ
อืมกินมาท่านมันมา
แม่นกินมาทันบางทีก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดหยังกินเนาะ
เอา เพื่อนคือพ่อแม่เชียวเพื่อน
เกือบแบบ
พี่น้องอิ่มแล้ว
ผู้ลังคน
เป็นหยัง
คุ้มตัว
ฝ่าออกหมอก
ถ้าเพื่อนๆพี่ๆผู้ใดมาคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องสาวไทยไก่บ้านได้ด้วยจ้ะเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปกับสาวไทยช่องสาวไทยไก่บ้านสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนสำนีเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
เผ็ดสะใจ
บ๊ายบาย